แห่กระทืบไลค์ริชชี่หน้าสดให้ดูเต็มๆบอกเลยใสอมชมพู สำหรับริชชี่ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวคนนี้เธอเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั้งประเทศด้วยความน่ารักและเรียบร้อยทำให้ขโมยหัวใจของใครไปได้อย่างเต็มๆและหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอนั้นก็จะเห็นว่าสาวริชชี่นั้นมักจะอัปเดตภาพให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดเซตล่าสุดที่เธอนั้นได้อวดหน้าสด โดยภาพนี้ริชชี่อยู่ในชุดสบายๆ กำลังจะเดินริมชายหาด สวยมากจ้าบอกเลย งานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของสาวริชชี่กระทืบไลค์ปาหัวใจใส่กันแบบรัวๆไปเลยล่ะค่ะกับความใส และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ